ใครๆก็รู้นะคะว่าห้องสมุดที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ เป็นพื้นที่ที่สำคัญมากๆนะคะ กับคนชาวฟินแลนด์เลยทีเดียวค่ะ และวันนี้ค่ะนัตตี้จะพาทุกคนนะคะ เข้าห้องสมุดกันค่ะ เพราะว่านัตตี้มีภารกิจค่ะที่จะต้องยืมหนังสือค่ะ และอยากจะพาทุกคนมาทัวร์ห้องสมุดด้วยนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ และวิธีการที่จะยืมหนังสือได้นะคะ ทุกคนต้องมีบัตรห้องสมุดนั่นเองค่ะ ซึ่งนัตตี้ก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูวิธีการด้านในกันเลยค่ะ วิธีการง่ายๆในการยืมหนังสือนะคะ นั่นก็คืออันดับแรกค่ะ เข้าไป search หนังสือนะคะ ชื่อหนังสือหรือว่าผู้เขียนนะคะ เราสามารถไป search ได้ที่ระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปหานะคะว่าอยู่ชั้นไหนอยู่ล็อกไหนไปหยิบหนังสือมาค่ะ แล้วเราก็สามารถยืมหนังสือได้เองที่ตู้อัตโนมัติได้เลยค่ะ เช่นเดียวกันกับวิธีการคืนค่ะ ก็สามารถคืนนะคะ แบบอัตโนมัติได้เช่นกันค่ะ